บ
สวัสดีครับเพชรตะวัน อ.นิตยาพรครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ร่วมเดือนได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อ.นิตยาพรครับ
อยู่ที่
อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอยู่ใช่ครับบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่ครับ
อยู่ที่โคราช อ่า มีใครเป็นคู่เป้าสอนแล้วมั้ง
มีพี่ฉลามเพชรครับแล้วก็พี่ๆในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกย่างสิบเจ็ดครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบกิโลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรมณีนะ
ใช่ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษามาบ้างครับ
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
เชิงฝีมือเชิงเตะบ้างครับ
อ่ะวันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมอะ
อ่ามีอะไรจะแก้ไขวุฒิก็ไปเดียว
ใช่ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ร้อยยี่สิบสามอยู่ที่ช่องเจ็ดครับ
ช่องเจ็ดวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่ร้อยยี่สิบสามครับ
ก็เวทวันนี้เลยเป็นไงบ้างวันนั้นชนะหรือแพ้
ใช่ครับ ชนะน็อกโอชิครับ
อ๋อแล้ววันนี้เลยมาที่นี่ต่อเมื่อเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ใช่ครับ ลดจุดหกครับ
จุดหกนี่ผ่านเรียบร้อยแล้วนะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมมาสามถึงสี่กิโลนี้ครับไม่
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้หลัก
เกือบห้าสิบไปครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
เด็กโคราชอ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่หน่อย
ใช่ ฝาก คนโคราชเชียร์เพชรตะวันด้วยนะครับวันนี้จะเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
อ่ะวันนี้ปวดหัวคู่แรกช่องห้าเลยนะ
ครับ
ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ โอเค